สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ครูขออนุญาตฝากข่าวถึงเพื่อนๆที่มีหนังสือ 200 คำกริยาที่ใช้บ่อยของ Kru Rattanaporn นะคะ หนังสือหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีเล่มเก่าที่มีหน้าปกสีเขียว หรือเล่มใหม่ที่หน้าปกสีน้ำเงินนะคะ ตอนนี้ทั้งสองเล่มมีปัญหาว่าสแกนฟังเสียงไม่ได้ ซึ่งครูเพิ่งได้รับข่าวสารมานะคะ ก็เลยรีบทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อชี้แจง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดนี้ทั้งหมดนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่มีหนังสืออยู่ในมือนะคะ ติดต่อกลับหาครูในช่องทางเดิม หรือส่งข้อความในทางช่องทางเพจนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ครูกำลังได้ทำการทำกลุ่มขึ้นมาใหม่ กลุ่มนี้ก็จะมีวิดีโอ มีตัวอย่างประโยค มีคำอธิบายเพิ่มเติมให้ เช่น การแบ่งคำกริยาออกเป็น 4 ช่องนะคะ มีคำอ่าน คำแปลให้ มีตัวอย่างประโยคให้ แล้วก็มีตัวอย่างเพื่อที่จะฝึกประโยค แล้วก็การผันคำกริยาให้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ส่งลิงก์หรือส่งข้อความกลับมาหาครูในช่องทางเดิมที่เราพูดคุยกัน แล้วครูก็จะส่งลิงก์เพื่อให้ทุกคนได้กดเข้ากลุ่มไปนะคะ แล้วก็ย้ำอีกทีนะคะ กลุ่มนี้ยังไม่เสร็จดี ครูก็จะพยายามทำคลิปลงให้เรื่อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีหนังสือถ้าสงสัยหรือสนใจยังไงก็ส่งข้อความมาถามครูได้ในช่องทางข้อความในเพจ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์นะคะ แล้วเจอกันในกลุ่มนี้นะคะ สวัสดีค่ะ